สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับ รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลาก ซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกดไลค์นะครับ
เลยนะคะ อ่ะมาวันนี้นะคะเรามาบอกว่ากลับมาคึกคักร่าเริงกันอีกครั้ง
เราไม่เงิบกันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นี่มีเรื่องของสวยๆ งามๆเนี่ยสถานที่สวยๆ มาฝากกัน ปกติแล้วเนี่ยหลายๆ คนเวลาไปเที่ยวนะคะคือแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเป็นถนนสวยๆ
ครับ
ของบ้านเขา
ถนนคนเดินถนนช้อปปิ้งอะไรต่างๆนี้ก็เป็นที่จดจำของบรรดานักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมเยือนในท้องที่แห่งนั้นนะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะแล้วคือของแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์คือเห็นแล้วรู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
อย่างประเทศไทยที่มีถนนที่มีเอกลักษณ์มีที่ไหนบ้างน้องมีน
อืมถ้าแบบถนนสวยๆ ดังๆนะเขาจะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นถนนอักษะใช่ป่ะคะแต่คือมันก็เป็นถนนรถวิ่งอะแต่ว่าบางประเทศเขาจะมีเป็นถนนคนเดินแต่จริงๆแล้ว
ครับ อ่า อ่า ถนนคนเดินนะฮะ
มาเดินในแบบสยามเนี่ยก็รู้เหมือนกันนะว่าเดินอยู่ในสยาม
อืม
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่โดดเด่นขนาดนั้น
คือมีมีของช้อปปิ้งเยอะนะฮะห
อ่า
รือถนนข้าวสารนี่ถือได้ว่าเป็นถนนที่มีเอกลักษณ์ไหมฮะ
ก็ได้นะหรือว่าถนนที่แบบเชียงใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างจังหวัดซะมากกว่าเนาะ
อืม แต่ผมว่าถนนลาดดำเนินบ้านเรานี่ก็สวยนะฮะ
เออก็สวยก็สวยแต่ มันเป็นถนนแบบรถวิ่งน่ะไปถ่ายไปถ่ายรูปทีนี่ลำบากนะคะเคยไปยืนถ่ายรูปเหมือนกัน
นะ อืม
คือ
ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนใช่ไหม
จอดรถริมถนนรอให้รถว่างเพื่อที่จะถ่ายรูป
จะไปถ่ายตรงเกาะกลางถนนเลยก็ลำบากนะอืม
อันนั้นมันก็เนาะ ยิ่งใหญ่ไปนิดนึงนะคะ
แต่ในต่างประเทศนี่จะมีถนนแบบนี้เยอะนะโดยเฉพาะยิ่งพวกแถวญี่ปุ่นนะฮะตรงนี้ก็เยอะเลยทีเดียว
ใช่ใช่ใช่เยอะ อ่า ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะพาไปดูถนนแบบแปลกๆเก๋ๆเอาเป็นว่า
สุด Amazing เลย
ใช่แล้วถ้าเห็นก็คงจะอยากวิ่งเข้าไปถ่ายรูปอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้าง มีไทยหรือเปล่า
อืม
ต้องติดตามกันในช่วงหน้านะคะ